สวัสดีครับ วันนี้พบกับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ itel นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ itel P ห้าสิบห้า plus นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อน่าใช้เลยนะ ใครที่กำลังมองหามือถือที่แรมกับรอมขนาดใหญ่นะครับ ไม่ผิดหวังเลย มาพร้อมกับแรมแปดกิกนะครับ ขยายแรมเพิ่มเติมได้อีกแปดกิกนะในส่วนของรอมเนี่ยให้มาสูงถึง สองร้อยห้าสิบหกกิกเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้รอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง อีกต่างหาก และใครมองหามือถือที่แบตอึดนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานจบวันเนี่ย รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ แถมตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง สี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ารอบนี้แบรนด์ itel ดีไซน์ตัวเครื่องออกมาได้สวยมาก โดยเฉพาะสีดำที่ผมถืออยู่นี่นะ โอ้โหต้องบอกว่าตัวเครื่องจริงๆเนี่ยสวยเหมือนราคาหลักหมื่นอย่างนั้นอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ itel P ห้าสิบห้า plus นะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราไปรับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลย ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง สีนะ สีแรกนะครับก็คือสีดำนั่นเองก็คือสีที่ผมได้มารีวิวนะครับ ฝาหลังของตัวเครื่องจะดีไซน์เป็นงานด้านนะครับ เวลาจับไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วย เวลาที่แสงแดดมากระทบนะครับ ต้องบอกว่าฝาหลังนี่คือสวยงามมากๆเลยนะ มันจะมีลวดลายกราฟิกที่ดูหรูมากๆเลย ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะจะมีวงกลมขนาดใหญ่ สอง วงกลมนะครับโผล่ขึ้นมาจากฝาหลังเลย มีกรอบสีทองครอบบริเวณเลนส์กล้องด้วย ต้องบอกว่ามันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูหรูหราขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ แล้วก็จะมีตัวแฟลช แอล อี ดี อยู่ทางขวามือนะ ส่วนสีที่สองนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยการดีไซน์นะครับจะมีความคล้ายกับงานหนังเลยนะครับ ตัวเนี้ยเวลาจับไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะ ถ้าใครชอบตัวเครื่องที่สไตล์แบบงานหนังหน่อยอะไรแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ สีเขียวเนี่ยผมว่าเป็นอีกสีหนึ่งเลยนะที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความหนาความบางอยู่ที่ แปดจุดห้าห้า มิลลิเมตรครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด สาม จุดห้า ยังมีไมค์ใช้งานนะ แล้วก็จะมีไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยนะครับ และตัวสแกนของรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าสแกนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากๆเลยครับ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะครับไม่มีไมค์ตัวที่สองนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งรุ่นนี้ถาดใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบสามสล็อตเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่สเปคของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของแบตเตอรี่กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้แบตเตอรี่อึดมากทุกคน ความจุนะครับได้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง สี่สิบห้า วัตต์เลยครับ ชาร์จแบตเพียงแค่ สามสิบ นาที คุณก็ได้แบตเตอรี่แล้วถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และชาร์จแบตเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า นาทีเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเขามีโหมดการชาร์จทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะครับ เวลาที่เราเสียบสายชาร์จเนี่ยเราก็สามารถเลือกโหมดได้นะครับ โดยที่โหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมด Hyper Charge นั่นเองนะครับ โหมดนี้จะเป็นการชาร์จแบบเร็วที่สุดนะ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ โหมดที่สองเนี่ยจะเป็นโหมดอัจฉริยะนะครับ โหมดนี้จะเป็นการชาร์จด้วยความเร็วระดับกลางนะฮะ เพื่อให้ได้ผลการชาร์จที่ดีที่สุดนะ อุณหภูมิตัวเครื่องก็จะไม่ร้อนด้วยนะครับ ส่วนโหมดที่สามเนี่ยจะเป็นการลดอุณหภูมิของแบตเตอรี่ระหว่างการชาร์จนั่นเองนะครับทำให้อายุของแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้นานขึ้น แต่ว่าความเร็วในการชาร์จเนี่ยมันก็จะช้าลงด้วยนะครับ และทางแบรนด์นะครับยังรับประกันรอบการชาร์จให้สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย รอบอีกด้วยนะ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สาม ปีอีกด้วยนะครับ และรุ่นนี้นะครับยังมี Dynamic Bar มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับ เวลาที่เสียบสายชาร์จเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนเวลาชาร์จของแบตเตอรี่ด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Unisoc ที หกศูนย์หก นะครับ การทำงานของ ซี พี ยู เนี่ยเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด core นะ สองหัวใหญ่นะครับเป็นตัว Cortex เอ เจ็ดห้า หก หัวเล็กเนี่ยเป็นตัว Cortex เอ ห้าห้า นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะครับ ซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพของคะแนน AnTuTu มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับ คะแนนรวมอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบแปด คะแนนนะครับ ในเรื่องของชิปเซตเนี่ยมันก็เป็นชิปเซตตัวระดับเริ่มต้นนะครับ การใช้งานสายโซเชียลทั่วไปนะครับ เล่น ไลน์ เล่นเฟซ ท่องเน็ตดูหนังอะไรแบบเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์ได้อย่างลื่นไหลแน่นอนนะครับ การเปิดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะครับ ซึ่งจากการที่ผมได้ลอง test มาเนี่ยถ้าใครเป็นสายโซเชียลนะสบายๆ เครื่องไม่อืดไม่ช้าอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าคุณจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยผมอาจจะแนะนำให้คุณปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำสุดนะครับ จะเหมาะกับตัว ซี พี ยู นะ แล้วก็จะทำให้การเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเกมที่ผมไป test มาเนี่ยมีทั้งหมด สาม เกมนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะมีแถบโหมดเกมมาให้คุณใช้งานด้วยนะ คุณสามารถปรับแต่งการตั้งค่าได้เลยนะครับ มีทั้งหมด สาม โหมดนะ โหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ส่วนโหมดที่สองเนี่ยจะเป็นโหมดสมดุลนะส่วนโหมดที่สามจะเป็นโหมดประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งผมจะเลือกมาที่โหมดนี้นะ โดยที่เกมแรกเนี่ยจะเป็นเกม พับ จี นะครับ กราฟิกอยู่ที่ลื่นไหลนะ frame rate เนี่ยอยู่ที่ Ultra นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเหมือนเดิมเลยครับทุกคน ผมว่าตัว gyroscope ของรุ่นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ระดับเริ่มต้นนะ เนื่องจากว่าตัวเครื่องก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ มันก็เลยมีอาการ delay บ้างเล็กน้อยนะ อาจจะไม่ได้ real time เหมือนกับพวกรุ่นแพงๆนะครับ ส่วนเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยผมว่าเล่นได้ลื่นเกินความคาดหมายไปเยอะเลยครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหน้าจอเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus เท่านั้นเองนะครับ ก็เลยเล่นได้ลื่นกว่าการที่รันบนจอ Full เอช ดี Plus นั่นเองนะ การหมุนตัวหันซ้ายหันขวาเนี่ยภาพดูไหลลื่นดีเลยครับ ซึ่งถ้าเรามาเทียบกับราคาค่าตัวแล้วเนี่ยผมพอใจอยู่นะ เล่นได้ประมาณนี้ ส่วนอาการ lag ระหว่างการเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่านานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งนะ ไม่ได้เจอตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนอาการ lag แบบหนักๆเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะครับ ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไปแปดคะแนนเลยครับเกมที่สองเนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะครับ กราฟิกอยู่ที่ราบลื่นนะครับระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับ การปรับกราฟิกแบบราบรื่นเนี่ยผมว่าเหมาะกับตัว ซี พี ยู เลยครับ ไม่ฝืนสเปคตัวเครื่องจนเกินไปด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยผมว่าเล่นได้ลื่นเลยนะไม่ต่างจากเกม พับ จี เลยครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหน้าจอเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus ด้วยนะครับ ก็เลยเล่นได้ลื่นไม่หน่วง การหมุนตัวหันซ้ายหันขวาหรือการแพนเป้าตามติดศัตรูเนี่ยภาพไหลลื่นพอประมาณนะครับ มันอาจจะไม่ได้ลื่นปื๊ดเหมือนกับพวกมือถือในเรทราคา หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะ ซึ่งมือถือในเรทราคาไม่เกิน สี่พัน บาทเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเล่นได้ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับฟรีกระทัดของจอต้องบอกว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับทำได้ดีตามเรทราคาว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะ เพราะ Touch Sampling Rate เนี่ยก็เป็นแค่ระดับเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ส่วนพวกอาการ lag แบบหนักๆระหว่างการเล่นเกมเนี่ยเกมนี้มีบ้างไหม คือเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะครับ ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไปแปดคะแนนเลยครับ ส่วนเกมที่สามนะครับจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับทุกคนสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยผมว่าเล่นได้ดีเลยครับ สาวก อาร์ โอ วี เนี่ยไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ โดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆ ช่วงปล่อย skill พร้อมกันหลายๆคนเนี่ย frame rate นะครับร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ คือช่วงที่ลงมา ห้าสิบสาม เนี่ยแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะแล้วมันก็จะดีดขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆ เข้าตีประมาณ สองคน สามคน สี่ คนเนี่ย frame rate นะครับ มันจะตกอยู่ที่ประมาณ ห้า สิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ ประมาณเนี้ยเรียกได้เลยว่าตกลงมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วน frame rate ของจอเนี่ยก็ต้องบอกว่า touch ได้ดีนะตาม rate ราคานะครับเท่าที่ได้ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่อง touch เพี้ยนหรือว่า touch ไม่ติดแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้นะแนะนำว่าให้ปรับกราฟิกเป็นแบบกลางนะจะเล่นได้ลื่นกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับพวกอาการ frame rate ตกอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ค่อยมีด้วยถ้าที่ในความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไปแปดคะแนนเลยครับอ้าวทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ Ram กับ ROM กันบ้างนะครับทุกคนถือว่าเป็นทีเด็ดของรุ่นนี้เลยนะรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Ram แปดกิกนะครับเราสามารถขยาย Ram เพิ่มเติมได้อีกแปดกิกนะเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ Ram เนี่ยสูงสุดอยู่ที่สิบหกกิกกันเลยทีเดียวนะครับพอ Ram มันเยอะเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะรันแอปพื้นหลังได้หลายๆแอปพร้อมๆกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็สามารถรันแอปพื้นหลังได้สูงสุดอยู่ที่ยี่สิบแอปเลยนะครับในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับทุกคน ROM เนี่ยเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง อีกต่างหากนะต้องบอกว่าให้มาดีมากนะครับซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของ ROM มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมกต่อวินาทีนะส่วนประสิทธิภาพในการเขียนนะครับอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสอง เมกต่อวินาทีนะครับซึ่งถ้าหากพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเนี่ยก็สามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลยครับอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องหน้าจอกันแล้วนะครับทุกคนอ่ะถึงแม้ว่าราคาค่าตัวจะไม่ได้แพงนะครับแต่ว่าการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยได้เป็นกล้องเจาะรูตรงกลางนะครับหรือว่า dot display นั่นเองนะครับภายในของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับขนาดของหน้าจอเนี่ยกำลังดีเลยนะ หกจุดหก นิ้วนะครับมาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นั่นเองนะครับส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด พี พี ไอ นะครับสีสันของหน้าจอเนี่ยว่ากันตามตรงก็ทำได้ดีตาม rate ราคานะครับเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะได้ประมาณนี้ในส่วนของแฟนๆ Netflix นะครับคุณสามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด แอล สาม นะครับหรือว่าความละเอียด เอช ดี นั่นเองนะครับในส่วนของ refresh rate หน้าจอนะครับรุ่นนี้ให้มาสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับหรือใครจะเลือกเป็นแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้นะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับหรือใครจะใช้ฟังก์ชันการสลับอัจฉริยะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมเองได้ลองไถฟีดข่าวแล้วนะต้องบอกว่ามันดูลื่นตามากๆเลยครับส่วนใครที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับรุ่นนี้มีโหมดถนอมสายตามาให้คุณใช้งานด้วยนะคุณสามารถปรับความเข้มของเอฟเฟกต์ได้นะครับว่าจะเอาเข้มมากหรือว่าเข้มน้อยนะแต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณอยากจะถนอมสายตามากกว่านี้นะครับก็ยังมีในส่วนของธีมสีมืดมาให้คุณใช้งานด้วยนะครับพวกภาพางๆ ไอคอนต่างๆเนี่ยมันจะปรับเป็นสีดำแบบนี้หมดเลยครับและรุ่นนี้นะครับยังสามารถแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะเผื่อว่าใครต้องการใช้งานแอปพลิเคชันสองแอปพร้อมๆกันนะครับและยังสามารถสลับด้านล่างขึ้นไปด้านบนแบบนี้ก็ได้นะครับและรุ่นนี้ยังมีแถบทางลัดด้านข้างหน้าจอมาให้คุณใช้งานด้วยนะแอปไหนที่คุณใช้งานบ่อยๆนะครับคุณก็สามารถเพิ่มมาไว้ที่แถบด้านข้างได้เลยนะครับวันหลังที่ต้องการใช้งานแอปเนี่ยก็แค่ดึงแถบด้านข้างออกมาจากข้างหน้าจอก็สามารถเรียกใช้งานแอปพลิเคชันได้แล้วครับและในส่วนของการโคลนแอปนะครับรุ่นนี้แอปไหนที่มันรองรับการโคลนเนี่ยมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้แหละครับคุณสามารถโคลนแอปไปได้เลยครับมาถึงเรื่องกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับทุกคนนะรุ่นนี้กล้องหน้าได้ความละเอียดมาที่แปดล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้ามี เอ ไอ ด้วยนะส่วนกล้องหลังเนี่ยได้มาใช้งานสองตัวนะครับกล้องหลักความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องตัวที่สองเนี่ยจะเป็นกล้อง เอ ไอ Lens นะครับต้องบอกว่าใครที่เน้นในเรื่องของการเซลฟี่ด้วยกล้องหน้านะหรือว่าจะเป็นการถ่ายรูปบุคคลด้วยกล้องหลังนะครับรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากถ่ายออกมาสวยเกินคาดกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลยครับในเรื่องของกล้องหน้านะครับผมว่ารุ่นนี้ถ่ายได้สวยเลยนะผมใช้โหมด Beauty ปรับความเนียนของผิวให้นางแบบที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกลี่ยผิวได้เรียบเนียนดีเลยครับและผมเองเนี่ยได้ลองถ่ายด้วยกล้องหน้าแล้วนะครับต้องบอกว่าชอบมากๆเลยนะริ้วรอยบนใบหน้าของผมเนี่ยหายเกลี้ยงเลยดูหล่อขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับส่วนการตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยโดยภาพรวมถือว่าตัดได้เนียนดีเลยครับอาจจะมีแค่บางรูปนะที่จะเป็นฟุ้งๆบ้างบริเวณขอบเสื้อขอบเส้นผมครับ ทีนี้มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับกล้องหลังแล้วเนี่ยการถ่ายคนผม test มาให้ดูจะมีโหมดสองโหมดนะครับก็จะมีโหมด Beauty ระยะ หนึ่งเอ็กซ์ นะแล้วก็จะมีโหมดรูปบุคคลนะครับระยะ หนึ่งเอ็กซ์ เช่นเดียวกันนะครับซึ่งภาพที่ได้คมชัดดีสีสันสว่างสดใสค่า Beauty เนี่ยผมปรับให้นางแบบมาที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครรู้สึกว่ามันเนียนเวอร์จนเกินไปก็สามารถปรับลดลงมาได้ตามใจชอบเลยครับซึ่งการปรับผิวเนี่ยจะปรับได้เฉพาะค่าความเนียนของผิวเท่านั้นนะไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ skin tone ของผิวเนี่ยดูสวยเลยนะละมุนเกินคาดเลยส่วนข้อเสียนะครับอาจจะมีนิดหน่อยก็คือรุ่นนี้มันจะไม่มี เอช ดี อาร์ ไม้ใช้งานนะครับทำให้เวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยรายละเอียดด้านหลังตัวแบบจะเห็นเป็นแสงจ้าๆอย่างเดียวเลยครับ ส่วนในเรื่องของงานวิดีโอนะครับวิดีโอกล้องหลังอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับวิดีโอก็ถ่ายได้ชัดเจนดีครับสีสันวิดีโอเนี่ยสว่างสดใสแต่ถ้าเวลาถ่ายย้อนแสงหรือถ่ายกลางแจ้งเนี่ยอาจจะมีอาการแสงวูบวาบวูบวาบอยู่เหมือนกันนะและรุ่นนี้นะครับมันจะไม่มีการสั่นไม้ใช้งานทำให้เวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอจะมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยครับ ส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับวิดีโอก็ถ่ายได้ชัดเจนดีครับตัวแบบชัดฉากด้านหลังชัดสีสันวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะจืดกว่ากล้องหลังเล็กน้อยนะครับและอาจจะเหมาะกับการพูดอยู่กับที่แล้วก็ถ่ายตัวเองไปอะไรแบบนี้มากกว่านะเพราะถ้าคุณเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นอยู่เหมือนกันครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ Android สิบสาม นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย itel โอ เอส เวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์ นะครับ ส่วน Wi-Fi ก็รองรับได้ สอง ความถี่นะครับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ
มากไปไม่ดีเลย เราโกรธกันไม่พูดจาโทรไปไม่รับเลย ยังตั้งใจจะหนีหน้าคนดี ฉันมันแย่ทำให้เธอเอื่อมระอาแบบนี้หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้สี่คือ แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
อ้าวทีนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องกันบ้างนะครับต้องบอกว่าแบรนด์ itel นี่คือน่ารักมากๆเลยนะอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเขาแถมมาให้พร้อมใช้งานเลยเราแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ครับส่วนชิ้นที่สองจะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับซึ่งเป็นพอร์ต Type C นะเป็นแบบ A to C นะครับชิ้นที่สามเนี่ยจะเป็นหูฟัง Small Talk นะครับตัวนี้จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะอันเนี้ยแถมมาให้พร้อมใช้งานเลยชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นเคส ที พี ยู นะครับอันเนี้ยผมแนะนำว่าคุณควรจะใส่เอาไว้นะอย่างน้อยๆเลยเนี่ยเวลาเครื่องตกกันจอแตกกันขอบตัวเครื่องเป็นรอยได้นะครับในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฟิล์มใสนะและชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับในส่วนของราคานะครับสำหรับ itel P ห้าสิบห้า plus นะครับเปิดตัวราคาอยู่ที่ สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคานี้คุณจะได้ตัว Ram แปด Rom สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เรียกได้เลยว่าถ้าใครกำลังมองหามือถือในงบราคาไม่เกิน สี่พัน บาทนะ แล้วอยากจะได้ความจุเยอะๆ แรมเยอะๆเนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ Rom สองร้อยห้าสิบหก กิกนะ และที่สำคัญเลยเนี่ยมันได้เป็น ROM ยู เอฟ เอส สองจุดสอง อีกต่างหากนะครับ ต้องบอกว่าดีกว่าหลายๆแบรนด์อีกนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคุณสนใจสินค้านะ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ รับรองลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมและก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ